ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะน้องนางกับน้องไอจะพาไปปิดทริปนะคะการท่องเที่ยวแบบออฟโรดนะคะไปมาหลายที่แล้วทีเดียวนะคะที่แม่ฮ่องสอน
ครับ ครับ ครับ
วันนี้จะพาไปชมความสวยงามของแม่น้ำสองสีนะคะที่บ้านสบเมยเนี่ยแหละค่ะจะสวยงามแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวตามน้องนางกับน้องไอไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ เราสองคนพาคุณผู้ชมเอ้ย จะตกอยู่แล้ว มาอยู่กันที่สุดเขตชายแดนเลย ซึ่งอยู่ในของเขต
ใช่ค่ะ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะและที่เห็นอยู่ด้านหลังเราค่ะนั่นก็คือแม่น้ำสองสีนั่นเองค่ะ
อำเภอสบเมยค่ะ ใช่ จะเป็นแม่น้ำสายสีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำ
แม่น้ำเมย
เมยแล้วก็
ส่วนฝั่งด้านนี้
ฝั่งด้านนี้เป็นแม่น้ำสาละวินนั่นเอง
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมค่ะมาชมกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ตรงสุดเขตตรงนู้นจะมีลักษณะยังไงบ้าง
ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราสองคนเดินทางด้วยรถออฟโรดมา 2 วัน 1 คืนกับเส้นทางมากกว่า 100 กิโลเมตร จุดหมายสุดท้ายของทริปนี้นั่นก็คือการมาชมแม่น้ำสองสี ความสวยงามของธรรมชาติที่สร้างขึ้นแบบลงตัว อยู่ที่บ้านสบเมย ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งหากพูดถึงที่มาของคำว่าศพหมายถึงการพบกัน การบรรจบปลายสุดแม่น้ำ และเมยหมายถึงชื่อแม่น้ำเมยที่ใช้แบ่งอาณาเขตระหว่างประเทศไทยในจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับประเทศเมียนมาค่ะ
เรามาเดินลงมาข้างล่างนะคะ จะไปดูจุดศูนย์กลาง ซึ่งเป็นสองแม่น้ำสองสายนะคะ ที่มาบรรจบกัน จะเห็นได้ชัดเลยสีจะแตกต่างกันมาก เป็นสีเขียวนะคะ ออกเขียวๆใสๆแล้วก็สีขุ่น เดี๋ยวไปดูกัน
อย่างที่บอกว่าการบรรจบกันของแม่น้ำสองสีมาจากแม่น้ำสองสาย นั่นก็คือแม่น้ำสาละวินและแม่น้ำเมย โดยแม่น้ำสาละวินจะมีสีขุ่นกว่า เป็นสายน้ำที่งดงาม โดยเฉพาะในฤดูหนาวและฤดูร้อน ระดับน้ำจะลดต่ำมองเห็นหาดทรายสีขาวละเอียดทั้งสองฝั่ง สลับกับโขดหินขนาดใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำ แม่น้ำสาละวินมีต้นน้ำมาจากประเทศทิเบต ไหลผ่านประเทศเมียนมา และแบ่งอาณาเขตกับประเทศไทยด้านทิศตะวันตกค่ะ ผ่านมาทางอำเภอสบเมย ตำบลแม่สามแลบ มาบรรจบกับแม่น้ำเมย แม่น้ำสีเขียวใสมองเห็นเงาไหลมาจากทิศใต้ของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มาบรรจบกับแม่น้ำยวมที่บ้านศพยวมก่อนจะไหลมาบรรจบกันที่แม่น้ำสาละวินบ้านสบเมยแห่งนี้ ก่อนจะไหลเข้าสู่ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความแตกต่างของแม่น้ำสองสายเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้แล้วนักท่องเที่ยวที่มาชมยังสามารถกางเต็นท์พักแรมบนหาดทรายริมน้ำหรือนั่งเรือชมความงามของลำน้ำและทิวทัศน์ริมสองฝั่ง พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านเผ่ากะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในอำเภอสบเมยด้วย ซึ่งการมาเที่ยวชมแม่น้ำสองสีนี้สามารถมาได้2แบบค่ะ คือการนั่งรถลัดเลาะเขาเข้ามาและการนั่งเรือ โดยส่วนใหญ่จะนิยมนั่งเรือมาเที่ยวชมเพราะสะดวกกว่ามากค่ะ แม้ว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้จะมีความลำบากในเรื่องเส้นทาง แต่สิ่งที่ได้มามันคือความคุ้มค่าและมิตรภาพระหว่างทาง ทำให้เรามาถึงจุดหมายด้วยดี ได้พบเจอผู้คนชมความสวยงามของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขาสุดเขตไทย-เมียนมา และนี่แหละค่ะ คือความประทับใจที่เราสองคนนำมาฝากกับทริปออฟโรดชมทะเลหมอกสองแผ่นดิน ย่ำถิ่นปากกยอจังหวัดแม่ฮ่องสอน